สำหรับคุณคุณที่เพิ่งเริ่มหัดทำวิดีโอฝึกพูดหน้ากล้อง เพื่อนำเสนอสินค้าหรือบริการของคุณนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอ สี่ เทคนิคที่จะช่วยทำให้คุณเนี่ยพูดหน้ากล้องได้ไหลลื่นดูเป็นธรรมชาติ เพื่อช่วยคุณทำการตลาดออนไลน์ด้วยวิดีโอให้ได้ผลมากขึ้นครับ สวัสดีครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ถ้าคุณยังไม่เคยดูวิดีโอของผมสักครั้งเลยนะครับ งานของผมก็คือผมมีหน้าที่ช่วยให้คุณประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์ครับ ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่นำเสนอเรื่องราวต่างๆผ่านวิดีโอนะครับ ผมทำวิดีโอบน YouTube Facebook เนี่ยเกือบทุกอาทิตย์มาเป็นเวลา เจ็ด ปีแล้ว ก็ทำเพราะหวังว่าเริ่มแรกนะครับ อยากจะนำเสนอธุรกิจที่ผมทำอยู่ในด้านการตลาดออนไลน์ ให้กับคุณที่สนใจเจ้าของ เอส เอ็ม อี หรือคนที่สนใจด้านการตลาดออนไลน์เนี่ยได้รู้จักบริษัทของผมทำมาจนรู้สึกว่าสิ่งที่ทำอยู่เนี่ยไม่ใช่ทำเพื่อธุรกิจแล้วครับ ทำเพราะว่าอยากจะทำ ทำเพราะว่าคิดว่าผมอยากสาม- สามารถที่จะนำเสนอความรู้ความสามารถและประสบการณ์ผม หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับใครๆหลายๆคนที่สนใจด้านการตลาดออนไลน์เหมือนผมครับ วันนี้ผมอยากจะเล่าให้คุณฟัง สี่ เทคนิคง่ายๆที่ผมใช้ในการพูดหน้ากล้องให้คนสนใจแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะครับ ผมหวังว่าคุณคุณที่กำลังเริ่มทำวิดีโออะไรแบบผมเนี่ยสามารถจะนำไปปรับใช้กับการทำ Video Marketing ของคุณนะครับ พูดมากผมก็โม้ได้เรื่อยๆครับ ลองมาเริ่มกันเลยครับ เทคนิคข้อที่หนึ่ง ทำตัวสบายๆ การทำวิดีโอบน YouTube หรือ Facebook เนี่ยผู้ชมไม่ได้มองหาความเป็นมืออาชีพของการทำวิดีโอนะครับ เขาไม่ได้คาดหวังว่าคุณจำเป็นต้องเหมือนคุณสัญญาคุณากรหรือเหมือนคุณสรยุทธ์นะครับ สิ่งที่เขามองหาคือคุณภาพของคอนเทนต์และความเป็นธรรมชาติ เพราะว่าคุณดูเขารู้อยู่แล้วครับว่าคุณไม่ใช่ดาราหรือพิธีกรมืออาชีพ สิ่งที่เขาสนใจมากกว่าก็คือเนื้อหาคอนเทนต์ของวิดีโอขอให้เป็นประโยชน์สำหรับคนดูครับ ดังนั้นผมขอให้คุณทำตัวสบายๆเมื่ออยู่หน้ากล้องนะครับ แล้วก็คิดว่ากล้องก็คือเพื่อนคนหนึ่งของคุณ คุณกำลังคุยกับเพื่อนนะครับ เทคนิคนี้ก็เพื่อจะทำให้คุณเนี่ยรีแลกซ์แล้วก็ผ่อนคลายมากขึ้น เมื่อคุณรีแลกซ์ผ่อนคลายแล้วเนี่ยคุณจะสามารถระเบิดความสามารถ คุณสามารถที่จะเล่าถึงความเชี่ยวชาญประสบการณ์ของคุณ หรือความรู้ต่างๆเกี่ยวกับสินค้าที่คุณอยากจะนำเสนอให้กับกล้องฟังนะครับ ซึ่งคนหลังกล้องก็คือผู้ชมวิดีโอของคุณนั่นเองครับ ปัญหาของผมตอนแรกๆที่เจอนะครับ เมื่อผมทำตัวสบายๆ เมื่ออยู่หน้ากล้องตอนที่จะพูดบนวิดีโอนะครับ ผมไม่รู้จะเอามือไว้อย่างไหน และจะทำมืออย่างไรนะครับ ผมค้นพบแบบนี้นะครับ ก็ปล่อยมืออย่างนี้เลยครับ ผมอาจจะจับไว้แล้วผมปล่อยมือลงมา ถ้ามีโต๊ะก็วางบนโต๊ะครับ ถ้าไม่มีก็ปล่อยให้มันเบาๆ เหมือนคุณกำลังคุยกับเพื่อนครับ แล้วก็ คุยแบบธรรมชาติเลยครับ แล้วก็พยายามใช้ภาษากายเหมือนคุณคุยกับเพื่อนนะครับ เดี๋ยวมันจะเกิดขึ้นมาเองครับ ก็ปล่อยมันเป็นธรรมชาติแบบนี้ แต่ถ้าคุณสังเกตว่าคุณเป็นคนที่ใช้มือมากเกินไปเนี่ยจนมันจะทำให้เกิดความรำคาญกับผู้ชมเนี่ยคุณก็อาจจะมาโฟกัสใช้มือน้อยๆหน่อย แต่โดยแท็กติกแล้วผมจะไม่ไม่นึกถึงมือก่อนครับ เพราะยิ่งนึกมันยิ่งใช้ครับ เพราะงั้นเราจะไม่ค่อยนึกถึง เราจะทำตัวสบายๆ อาจจะจับมือไว้อย่างนี้ แล้วก็วางไว้อย่างง่าย ๆ แบบนี้เลยครับ เดี๋ยวมือจะขึ้นมาเองตามธรรมชาติ ถ้าคุณนึกว่ากล้องคือเพื่อนของคุณนะครับ ผมก็มาเล่าให้คุณฟัง ไม่รู้คุณเจอปัญหานี้หรือเปล่า ใช้มืออย่างนี้นะครับ วางไว้เบาๆ แล้วก็คุยไปเรื่อยๆครับ เทคนิคข้อที่สอง ใช้ eye contact สำหรับผมนะครับการพูดหน้ากล้องเนี่ยความท้าทายของมันก็คือ คุณจะสามารถดึงดูดความสนใจของผู้ชม ให้อยู่กับคุณได้นานมากน้อยขนาดไหน แล้วผมพบว่าการใช้ eye contact เนี่ยมันจะช่วยทำให้ผู้ชมเนี่ยอินกับเนื้อหาที่คุณเล่าให้เขาฟัง และจะทำให้เขาเนี่ยอยู่กับคุณได้นานมากขึ้น eye contact มันช่วยทำให้ผู้ชมรู้สึกว่าคุณเล่าเรื่องต่างๆ อย่างเป็นธรรมชาตินะครับ ราวกับว่าคุณนั่งอยู่ที่บ้านกับเขาเลย และกำลังเล่าเรื่องต่างๆ ให้เขาฟังต่อหน้าเขาเลยครับ แต่บางครั้งคุณอาจจะเจอปัญหาแบบนี้นะครับ คุณอาจจะเสีย eye contact ไปได้ ถ้าคุณมัวแต่มองสกรีนของกล้องนะครับ ตัวอย่างเช่น ถ้าคุณมีกล้อง Canon แบบนี้นะครับ สกรีนจะ flip ไปด้านข้าง ถ้าคุณมีกล้อง Sony สกรีนจะ flip ไปด้านบนของตัวเลนส์นะครับ และหลายๆ ครั้งเนี่ยเวลาที่เราพูดต่อหน้ากล้องเนี่ยตาเราจะไปมองสกรีนครับ เพราะเราอยากจะรู้ว่าเรานั่งท่าแบบไหน position เป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งจะทำให้คุณเสีย eye contact ครับ ดังนั้นขอให้คุณระวังตรงจุดนี้นะครับ อย่ามัวแต่มองสกรีนให้มองที่ตัวเลนส์ของกล้องนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผู้ชมเขาจะเห็นว่าคุณกำลังนำเสนอข้อมูลต่างๆ แต่ตาคุณกำลังมองอะไรอยู่ก็ไม่รู้ครับ พยายามงั้นเพราะงั้นหลีกเลี่ยงจุดนี้ครับสำหรับตัวผมเองเนี่ยการสร้าง eye contact ที่พูดต่อหน้ากล้องเนี่ยจำเป็นต้องฝึกฝน เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราพูดต่อหน้ากล้องแบบนี้มันไม่ธรรมชาติเอาเสียเลยนะครับ เพราะมันเพราะว่าเราพูดอยู่คนเดียวกล้องไม่ใช่คนจริงทำให้เราไม่ค่อยมีอารมณ์หรือมีปฏิสัมพันธ์เหมือนคนจริง ๆ นะครับณตอนนี้ผมอัดวิดีโออยู่คนเดียวนะครับ ผมพูดกับหน้ากล้อง เพราะฉะนั้นเราต้องฝึกฝนในหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเวลาเรานำเสนอคอนเทนต์ที่มันอาจจะยากซับซ้อนเนี่ยบางทีผมโฟกัสไปที่คอนเทนต์จนลืมสร้าง eye contact กับตัวกล้องนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่า eye contact เนี่ยมันต้องฝึกฝนให้คุณคุ้นชินเวลาพูดต่อหน้ากล้องต้องนึกถึง eye contact เสมอครับ เทคนิคข้อที่ สาม คุณควรเตรียมสคริปต์ที่จะพูดนะครับ คุณควรเตรียมสคริปต์หรือลำดับเนื้อหาที่คุณต้องการนำเสนอนะครับ การเตรียมสคริปต์ที่จะพูดเนี่ยมันจะช่วยทำให้คุณเนี่ยพูดได้ ไหลลื่นมากขึ้น พูดได้กระชับตรงประเด็นมากขึ้น อันนี้สำคัญเลยนะครับ คุณอย่าลืมนะครับว่าผู้ที่เขาฟังคุณหรือคนที่เขาชมวิดีโอของคุณเนี่ยเขาไม่อยากจะมานั่งดูเสียเวลาฟังเสียเวลาดูกับสิ่งอะไรที่มันไม่เป็นประเด็นที่เขาสนใจนะครับ เขาสามารถที่จะปิดวิดีโอหรือกดข้ามวิดีโอของคุณได้ตลอดเวลาครับ ข้อดีของการที่คุณเตรียมสคริปต์นะครับ นอกจากว่าจะช่วยทำให้คุณเนี่ยพูดได้ไหลลื่นมากขึ้นแล้วเนี่ยยังช่วยลดคำว่าเอออาหรือ dead air ต่างๆนะครับ เพราะว่าคุณจะรู้เลยว่าคุณจะพูดอะไรลำดับ หนึ่ง สอง สาม แต่ถ้าจะให้ดีนะครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มีนิสัยพูดเอออาอะไรแบบนี้นะครับ ผมแนะนำว่าคุณต้องพยายามฝึกแล้วก็ลดคำเหล่านี้ลงให้มากที่สุดนะครับ และอาจจะใช้การตัดต่อวิดีโอที่เขาเรียกว่า jump cut นะครับ มาช่วยตัดต่อคำว่าเอออาหรือ dead air ออกไปจากวิดีโอของคุณครับ ขอโทษทีที่จะมาแทรกตรงนี้นะครับ ผมอยากจะให้คุณเห็นตัวอย่างของสิ่งที่เรียกว่า jump cut นะครับ จริงๆแล้วเราสามารถตัดต่อวิดีโอเอาอะไรมาแทรกได้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นคุณทำตัวสบายๆ ไม่ต้องเกรงมากว่าต้อง พูดหน้ากล้องให้มันถูกตลอดทั้งวิดีโอนะครับ เราสามารถตัดเป็นช่วงๆได้ ซึ่งช่วงไหนมีคำว่าเอออาหรือ dead air เนี่ยเราก็สามารถที่จะแทรกวิดีโออื่นๆ เข้าไปได้แล้วก็ตัดท่อนที่ไม่ดีของเราก็ได้นะครับ นี่คือการ jump cut ครับ แต่จริงๆแล้วผมอยากจะนำเสนอวิดีโอตัวแรกในชีวิตของผมที่ขึ้นอยู่บน YouTube นะครับ ดูทีไรมีความรู้สึกว่ามันเหยทุกทีครับ แต่อย่างน้อยให้คุณเห็นว่ากว่าผมจะมาถึงตรงนี้ก็มีการเกิดจากการฝึกฝนเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นไปดูวิดีโอเหยๆของผมเป็นตัวอย่างครับ ถ้าตอนนี้คุณกำลังค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับการทำการตลาดออนไลน์ แล้วต้องการได้ข้อมูลเพิ่มมากขึ้น เพราะคุณต้องการที่จะรู้ว่าตัวไหนเหมาะสมสำหรับธุรกิจของคุณ คุณมาถูกคลิปวิดีโอแล้วครับ เทคนิคข้อที่สี่ ต้องฝึกฝนครับ ข้อนี้ผมคิดว่าทุกๆคนพอทราบกันดีอยู่แล้วนะครับ ไม่มีใครเกิดมาแล้วจะพูดหน้ากล้องได้ดีได้เก่งนะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะพูดหน้ากล้องได้เก่งได้ดีเนี่ย ผมมีข่าวดีมาบอกครับ ทักษะนี้สามารถสร้างได้ครับ ขอให้คุณเนี่ยฝึกฝนไม่ต้องอายครับ คุณเริ่มทำวิดีโอตัวแรกก่อน เดี๋ยววิดีโอตัวที่สองตัวที่สามมันมาเองครับ คุณเห็นผมทำวิดีโอแบบนี้พูดได้คล่องแคล่วไหลลื่นแบบนี้นะครับ เกิดจากการฝึกฝนนะครับ แล้วก็วิดีโอตัวนี้ผม take มาแล้ว สิบ กว่า take กว่าจะได้ช็อตนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการพูดหน้ากล้องจริงๆแล้วมันไม่ได้ยากอย่างที่คุณคิดครับ ขอให้คุณทำบ่อยๆ ฝึกฝนแล้วก็ปรับปรุงครับ เดี๋ยวจะเก่งขึ้นเองครับ ขอบคุณนะครับที่ชมวิดีโอของผมมาจนถึงตรงนี้นะครับ ถ้าคุณสนใจเรื่องต่างๆ เกี่ยวกับการตลาดออนไลน์ คุณสามารถกดปุ่ม subscribe และปุ่มติดตามด้านล่างของวิดีโอ YouTube ตัวนี้นะครับ หรือคุณเข้าไปใน Facebook Fanpage ของ SME Jump แล้วกดไลค์ได้เลยครับ ผมจะส่งวิดีโอมาให้คุณดูทุกๆอาทิตย์ครับ ผมขอให้กำลังใจคนที่กำลังทำวิดีโออยู่นะครับ คอนเทนต์วิดีโอเป็นคอนเทนต์ที่คนไทยนิยมดูกันมากที่สุดครับ คุณสามารถที่จะสร้างตัวตนนำเสนอความเชี่ยวชาญนำเสนอธุรกิจหรือสินค้าได้แบบเนียนๆครับ ผมอนันต์สมสะอาด เอส เอ็ม อี จัมป์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช แล้วพบกันใหม่ครับ